หลังจากที่นุกธนดลได้ลงสมัครแข่งขันชกมวยรายการพิเศษ Idol Fight ครั้งที่ 3 ที่คัดเลือกเน็ตไอดอลและยูทูบเบอร์มาร่วมการแข่งขันชกมวยแบบจริงจัง ตอนนี้ทางเพจ Idol Fight 3 ได้ประกาศวันชกและคู่ชกของนุกธนดลแล้วจ้า โดยคู่ชกของนุกนั้นคือตองณระนองช่องเมนสแตน โดย Idol Fight 3 นี้จะจัดขึ้นในวันที่ 3 และ 4 พฤศจิกายน 2565 ณ เซ็นทรัลพลาซาเวสเกต โดยทางผู้จัดเนี่ยตั้งเป้าระดมทุน 1 ล้านบาท ซื้ออุปกรณ์มวยไทย มอบให้ค่ายมวย100ค่ายทั่วประเทศ งานนี้แฟนคลับรอลุ้นรอเชียร์กันติดขอบเวทีกันเลยจ้า ขอให้นุกเต็มที่กับความฝันครั้งนี้ เป็นกำลังใจให้เสมอ